ทั่วไทย มีแต่ความสุขความเจริญ ทุกข์อย่าพานมารอย่าพ้อเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา โชคสวัสดีค่ะสามล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องไปเดินขึ้นสองบ้าน ขึ้นเทิงบ้านนั่นเลี้ยวเทิงบ้าน YouTube ขอบคุณหลายๆสามล้านดวงใจ นี่ยังบ่ทันไปเติมเน็ตอยู่สองมื้อพี่น้องยังไม่ไปเติมเน็ตเลยเดี๋ยวจั่งค่อยสิย่างออกไปเติมเน็ตจักคราวขอลาเขาออกไปเติมเน็ตขอลาเขาไปเติมเน็ตจักหน่อยจั่งค่อยสิได้ขึ้นไลฟ์บ้านนี้ทันได้ไปเติมเน็ตอยู่ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงผู้ใดก็บ่ทันได้ไปฮอดเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆผู้ข้าบ่ทันไปเติมเน็ตอยู่หาเงินเติมเน็ตจักคราวก่อนเติมเน็ตเติมหนาวอยู่ยังบ่ไป ไปเติมเน็ตจักคราวก่อนย่างไปเซเว่นจักหน่อย ขอบคุณค่ะหกล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณหกล้านดวงใจเด้อขอบคุณหลายๆเจ็ดล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณสี่ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณสี่ล้านดวงใจขอบคุณสี่ล้านดวงใจพี่น้อง ขอบคุณหลายๆนี่บักเช้าไปบักนาวบ่แก่แต่ว่าแฮ่งหล่นเบิ่งพี่น้อง เช้านี้ไปจัดสวนจักหน่อยนั่นเดะ บักนาว ฝนบ่ตก มื้อวานนี้ฝนตกอยู่เบิดมื้อ มื้อนี้ฝนบ่ตกปานใด มื้อนี้ฝนบ่แรง แต่ว่าแฮ่งลมลมมื้อนี้ หวัดดีค่ะแปดล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องแปดล้านดวงใจ แปดล้านดวงใจบักนาว อันนั้นบักนาวดูไบ อันปลูกอยู่ อั่น ปีหนึ่งได้กินจักแปดหน่วยนี่ล่ะพี่น้อง นอกนั้นมีแต่ใบ เว้าเรื่องเขียวชอุ่มงามโพด แต่ว่ามีแต่ใบ ขอบคุณหกล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ปลูกบักนาวจั่งใดก็บ่ดกอุบาทว์อุบาย เจ้านายเอามาให้ปลูก ต้นงามงามแต่ว่าแฮ่งเป็นบักนาวดูไบพี่น้องเอ้ย หน่วย อั่น อันนี้ก็บ่ทันแก่ดอกแต่ว่าแฮ่งหล่นก่อน หน่วยใหญ่อยู่บักนาว น้ำหลายหอมดีดี แต่ว่าหน่วยนี้บ่ทันแก่นี่บ่ทันฮอดยามมัน สิแม่นกระรอกรึหยังบุไปกัดขวนรึแม่นหยังกัดขวนหล่น หวัดดีค่ะห้าล้านดวงใจ โอ้ย เขาเจ้าว่าฝนตก ไหลมาทางอุดรหนองคายไปทางหนองคายทางอุดร จั่งว่าสิได้โทรถามอยู่ทางบ้านนั่นน้ำท่วมบ่ซั้นเดะ แต่ว่าน้ำบ่ค่อยท่วมบ้านปานใดดอกท่วมอยู่ทุ่งนา นาท่วมแหน่อยู่เพราะว่ามันเป็นห้วยค้อง นาอยู่ติดกับห้วยค้องเนาะพี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นห้วยค้อง ฝั่งหนึ่งเขาเอิ้นห้วยกองสี หวัดดีค่ะสิบล้านดวงใจ โอ้ย พี่น้องได้สิบล้านดวงใจแล้ว ดีใจคัก ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเป็นกำลังแรงใจให้